มาเบิ่งคุณบรรทมเก็บบักเขือขายพี่น้อง ยังมีลูกค้ามาสั่งเพิ่นอยู่เด้พี่น้องนี่ บักเขือเพิ่นก็อยากโละแหน่แล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดนาแล้วพี่น้องเอ้ย มันนั่นละ มันอยากโหยแล้วพี่น้อง เอ้ย เขาเจ้าเอิ้นว่ามันโหยติ
เออ
มันอยากโหยพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ เขาเจ้ามาสั่ง 20 บาทพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ขายพี่น้อง พอได้ขาย พอได้ค่าน้ำมันหมูอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มันก็ยังสิออกหลายอีกอยู่เด้เนาะ
ออกแล้ว มัน
เนี่ย
ดอกมันเข้า
มันถืก มันแม่นแท้ มันถืกน้ำเนี่ยเนาะ แม่นบ่
ถืกน้ำ
มันบ่ได้ตายเด้นี่นะ
มันกำลังออกดอก
กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย คือสุดนี้มันเบิดแล้ว มันสุดใหม่ขึ้นมาแฮ่งสิหลายกว่าเก่าเด้เนาะ
เออ ถ้าน้ำบ่หึม
ถ้าน้ำบ่หึม แต่ว่าคันฝนหยุดๆ จังซี่คืออยู่นี่ ได้การอยู่พี่น้อง โอ้ เพิ่นก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย คันเก็บไปขายแท้ๆ มันก็ได้อยู่เงิน 100 200 นี่นะ มันหลายอยู่เด้นี่นะ
ป่ามะเขือดิ
ป่า พี่น้อง โอ้ หน่วยงามอยู่ โอ้ ปล่อยมันเน่ากับพองกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ค่อยได้มาเก็บ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ต้นนั่นน่ะ โอ้
ดกเลยดิ ดกเลยหลาย เก็บไปขายมื้ออื่น
โอ้ย เก็บ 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 ไคก่อนสิปล่อยมันเน่าตัวเนี่ย ได้อยู่เด้นี่
ได้เงิน
โอ้ย ได้ค่าน้ำค่าในอยู่เด้ ค่าบักพริก โอ้ พี่น้อง โอ้ คักๆ คุณ มันหลายอยู่เด้นี่นะ เจ้าปล่อยถิ่มโพด คุณบรรทม โอ้ เบิ่งคราวเดียวเด้นี่นะ พี่น้องเอ้ย นี่ 20 บาทนี่นะ มันก็สิได้เป็นร้อยอยู่แหล้ว คันเก็บไป
เบิดนี่ดิ
เออ เบิดนี่ มันบ่ว่าแต่ร้อยละ ไฮ่นั่นก็แม่นบ่นะ พุ้นน่ะ
แม่น สี่ไฮ่
พุ้นน่ะพี่น้อง อยู่เทิงพุ้นอีกนะ ขนาดเพิ่นเฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดหัวของเพิ่นเด้นี่พี่น้อง โอ้โห บักเขือเขียวนะ เอาบ่นี่นะ ซุมนี่
เอาเบิด เอาเขือเขียวเลย
โอ้ แก่บ่นี่นะ บ่แก่ดอก บ่แก่เลย นี่พี่น้อง
สักสองมื้อสามมื้อค่อยเก็บ
โอ้ย พุ้น หลายอยู่นี่เนี่ย คุณบรรทมพุ้นน่ะ
เออ ต้นเดียวนี่ก็ได้
พุ้นน่ะ 20 บาทเต็มถุงพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย
บางทีเอาไปอันนั้นสั่งเบิ่งอยู่
เต้
ถ้ามันเหลือก็ขายอีก ให้แม่บ้านมันขาย
เออ เอา เก็บ เก็บ เก็บไปเผื่อข่อยนำซะนะ เอา เออ ข่อยก็บ่ได้เอาเงินลงมานำเนาะบัดนี้ เดี๋ยวข่อยเอาลงมาให้ สิไปกินกับแจ่วปลาพอดีละ บักเขือสดๆ นี่เนาะ โอ้ย นี่สองหน่วย เอาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเก็บบักเขือเฮามื้อนี้ โอ้ หน่วยนี้มันจะแคะละพี่น้องเอ้ย
มันสองสามมื้อเก็บเทื่อนึง สองมื้อ
โอ้ สองสามมื้อเก็บเทื่อนึง ก็พอได้อยู่ มันได้อยู่เด้เนี่ยเนาะ แล้วบัดนี้เฮ็ดนาบ่นี่ ไฮ่นี่
เฮ็ดหั้นแหละ
โอ้
สิเฮ็ดนาเลย
ยามฝนหั่นบ่เฮ็ดเห็ดบ่ เทิงๆ หั่นน่ะ เฮ็ดบ่ได้ติ
เฮ็ดได้อยู่ มันก็ต้องไปซื้อขี้มันซื้อนั่นนี่แหละ มัน
โอ้ ยากยากเนาะ
มันยาก
ขี้มันเก่านี่ก็บ่ได้
บ่ได้
นี่พี่น้อง เก็บนี่แหละ มันอยากห้วยคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็พอได้อยู่ ซุมต้นมันยังบ่ตายมันก็ได้อยู่เนาะ แต่มันก็กำลัง มันถืกฝนมันก็กำลังฟื้นตัวขึ้นมาอีกนี่ คันเฮาเอาแนวมาตัดกิ่งอันนี้มันก็สิบ่แตกออกอยู่บ่
แตกออกกันแล้ว แต่ถ้ามันชื้นมันก็ตายแล้ว ถ้ามันนั่น
โอ้
ถ้ามัน
คันมันหืมน้ำนะ
หืมน้ำหลายแล้ว เพราะว่ามันเป็นนาบ่อนนี่
มันเป็นนาเนาะ คันอยู่เทิงโคกกันสิไคอยู่เนาะ
ถ้ามันอยู่เทิงโคกมัน
เพราะอยู่เทิงโคกกันมันอยู่หม่องป่าข้างต้นไผ่แม่ปลูกเห็ดเป็นหยังเพิ่นว่าโอ้ย โอ้ นอนอยู่นำดินพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งเฮ็ดเล่นๆ เด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดจริงจังเด้นี่ เฮ็ดพอ
ค่าขนม
พอได้ค่าขนมว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดพอคลายเครียดว่าซั่นพี่น้อง <laughs> พอคลายเครียดซื่อเด้นี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องบรรยากาศลงมาเล่นกับคุณบรรทมพี่น้องเฮาก็เลย อยู่แต่เทิงบ้านเลยมันเครียด มันเครียดปวดหัว พี่ เอาพอดีแล้วเขาเจ้ามาสั่งเฮาก็เก็บเผื่อเฮานำ ก็สิเอานำเพิ่นไปไว้กินนำพี่น้อง พอดีแล้วกินกับแจ่วปลาดุกเฮาเนาะพี่น้องเอ้ย ไป ย่างไปเบิ่งอีก มีบักแตง มีหยังให้ชมหลายๆ อย่างเด้พี่น้อง ทำเด้นะพี่น้อง ผู้ หน่วยงามขนาดพี่น้องเอ้ย ผู้ บักโมเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้อง ใส่บักแตงนะ ผู้ พี่น้อง มาสิถือให้ โอ้ นี่มันแมงเจาะแล้วพี่น้อง อ่ะ ใส่อีกต้นหนึ่งนะ บักแตงเบิดแล้วบ่ โอ้ เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ พี่ อันนี้บักแตงบ่ดีนะ มันหลุดขวน โอ้ย ยัง
นี่
นี่พี่น้อง ยังแก่อยู่
แก่ยังบ่สุก
บรรยากาศสวนของคุณบรรทมพี่น้องเอ้ย ก็ยังพอได้เก็บ ยังพอได้ค่าขนมนมเนย ให้ลูกสาวไปโรงเรียนอยู่ค่ะ พี่น้องเอ้ย หาหนุ่มดงกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มาให้กำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ให้ครับผม สวัสดีครับ